Giggs with a shot.
สวัสดีครับพบกับรายการ เอ็ม ยู Ppan Sport Club และก็กับสวัสดีแฟนผีทุกท่านกันเลยนะครับ หลังจากที่แมนยูได้ยื่นข้อเสนอไปแล้วนะครับให้กับทางเชลซีในการคว้าตัวด้านเมสันเมาท์นั้น ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วโดยข้อเสนอที่ยื่นไปแมนยูได้ยื่นในราคาที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์บวกกับ add-on พิเศษอีก ห้า ล้านปอนด์รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับ หลายๆทีมก็พอจะขายนักเตะให้กับแมนยูก็มีชนิดที่ว่าจะต้องขายในราคาที่แพงกว่าทีมอื่นที่จะมาขอซื้อเสมอนะครับ และเช่นกันนะครับเชลซีก็เป็นทีมที่ปฏิเสธไปในท้ายที่สุด เรามาฟังทางด้านผู้สื่อข่าวอย่างฟาบริซิโอ โรเมโนนะครับก็ออกมาในบทความเกี่ยวกับสถานะเมสันเมาท์ณตอนนี้ที่ว่า ทางด้านเมสันเมาท์นั้นไม่ค่อยรู้สึกดีสักเท่าไหร่สำหรับท่าทีของเชลซีได้ปฏิเสธข้อเสนอของแมนยูไป ทั้งนี้เจ้าตัวก็ได้คุยกับบอร์ดบริหารทางเชลซีแล้วว่าในฤดูกาลหน้าเจ้าตัวจะไม่ต่อสัญญาและพร้อมจะออกไปแบบฟรีเอเจนต์ในที่สุด โดยยืนยันว่าเจ้าตัวนั้นอยากจะไปเล่นให้กับอีริกเทนฮากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะชอบสไตล์การทำทีมของอีริกเทนฮากและเทนฮากก็บอกกับเมสันเมาท์ว่าเป็นผู้เล่นที่จะสร้างทีมแมนยูในอนาคตอีกด้วย ก็ยังไม่หมดหวังกับทางด้านเมสันเมาท์นะครับเอาล่ะเชลซีก็ยอมที่จะรับข้อเสนอในราคาที่ ห้าสิบแปด ล้านปอนด์บวกกับโบนัสอีก เจ็ด ล้านปอนด์เพื่อให้แมนยูนั้นได้ปิดดีลนี้นะครับ โดยทางเชลซีนั้นจะส่งตัวแทนไปคุยกับแมนยูเพื่อตกลงรายละเอียดต่างๆ และจะทำให้เกิดผลดีกับทั้งสองฝ่าย จากสถานการณ์ที่พูดมานะครับทำให้จอห์นเมอร์เทอร์ผู้อำนวยการทางด้านกีฬารู้สึกหัวร้อนกันเลยทีเดียว กับการกระทำเชลซีนะครับที่ทำให้ข้อมูลการซื้อของแมนยูนั้นหลุดลอดออกไปจากผู้สื่อข่าว อีกทั้งยังต้องโดนมาปฏิเสธอีกต่างหาก โดยชี้ว่าการกระทำนี้ทำให้เหมือนจะดูถูกปีศาจแดงกันมากเกินไปนะครับ เพราะว่าตามตรงนะครับก็จะเป็นบรรทัดฐานว่าแมนยูไม่มีทางเลือกมากนักและจะต้องทุ่มทุนซื้อนักเตะเหมือนแต่ก่อนนั่นเอง ก็อย่างว่าละครับในสมัยยุคปัจจุบันของอีริกเทนฮากแมนยูก็เปลี่ยนการซื้อนักเตะที่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว โดยจะไม่ยอมให้คู่แข่งนั้นโขกราคาจนมากเกินไปจนมีข่าวว่าแมนยูนั้นเลิกสนใจทางด้านเมสันเมาท์ไปแล้วนะครับเพื่อที่จะหวังเซ็นสัญญาฟรีในฤดูกาลหน้ามากกว่าที่จะทุ่มเงินเพื่อดึงมาในฤดูกาลนี้นะครับ จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะครับณเวลานี้แมนยูเบ่งเข็มให้ความสนใจทางด้านมอยเชสไกเซโดนักเตะสารพัดประโยชน์ของไบรตันที่เนื้อหอมสุดๆณเวลานี้แล้วนะครับซึ่งณขณะนี้นะครับมีทางด้านอาร์เซนอลและเชลซีนั้นสนใจเป็นพิเศษของตัวไคเซโดนะครับ โดยที่ก่อนหน้านี้เชลซีได้ยื่นไปแล้วในราคาที่ หกสิบ ล้านปอนด์แต่ในทางไบรตันนั้นก็ปัดข้อเสนอทันทีเพราะต้องการในค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ เอาละครับเรามาทำความรู้จักแข้งเนื้อหอมที่สุดในพรีเมียร์ลีกในตอนนี้นะครับอย่างมอยเชสไคเซโดกันนะครับ สำหรับไคเซโดนะครับย้ายมาจากอินดิเพนเต้นะครับเพื่อจะมาเล่นให้กับไบรตันด้วยค่าตัว สี่จุดห้า ล้านปอนด์ แต่ปัจจุบันนั้นค่าตัวของเขาก็ขยับขึ้นไปอย่าง แปดสิบ ล้านปอนด์แล้วนะครับ จากฟอร์มร้อนแรงนั้นทำให้หลายสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกจับตามองเป็นพิเศษที่จะคว้าตัวมอยเชสไคเซโดเข้ามาสู่ทีม ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีก็ตามนะครับแต่ไคเซโดเล่นบอลได้อย่างนิ่งเกินวัยพร้อมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนทำให้พลพรรคนกนางนวลนั้น สามารถได้ไปเล่นบอลในโควต้ายูโรปาลีกนะครับและเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรไบรตันด้วย กล่าวได้ว่าจากเดิมในสมัยที่แกรนพอตเตอร์อดีตเฮดโค้ชของไบรตันนั้นก่อนที่จะย้ายเชลซีนะครับเขาได้ใช้ไคเซโดโดยจับเจ้าตัวนั้นวางในตำแหน่งกองกลางหมายเลขแปดฝั่งซ้ายหลังจากที่โรเบโตเดอแชบี้นะครับโค้ชอิตาเลียนได้รับไม้ต่อจากแกรนพอตเตอร์ก็ขยับไคเซโดนั้นมาเป็นมิดฟิลด์ฝั่งกลางไปเลยนะครับโดยบางครั้งก็ลงไปแบ็คขวาอีกด้วย แต่ไม่ว่าจะถูกส่งลงสนามในตำแหน่งไหนก็ตามนะครับไคเซโดก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่เสมอ จากสถิติเจ้าตัวในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับเจ้าตัวลงไปแล้วทั้งลีกคัพและพรีเมียร์ลีกนะครับรวมกันทั้งหมด สามสิบเก้า นัดทำได้หนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะครับ จากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับไคเซโดได้แจ้งกับบอร์ดบริหารของไบรตันว่าเจ้าตัวนั้นต้องการย้ายทีมออกจากซัมเมอร์นี้แล้วนะครับรวมทั้งเจ้าตัวได้โพสต์ ไอ จี นะครับแสดงจุดยืนต้องการย้ายทีมโดยระบุข้อความที่ว่า ผมรู้สึกขอบคุณมิสเตอร์บูมและทีมไบรตันที่ให้โอกาสผมเข้ามาสู่พรีเมียร์ลีก ผมรู้สึกว่าผมทุ่มเทที่สุดเพื่อทีมมาตลอดและผมเล่นฟุตบอลด้วยรอยยิ้มและด้วยหัวใจ ผมเป็นลูกคนสุดท้องจากสิบคนในครอบครัวที่ยากจนในซานตาโดมิโกประเทศเอกวาดอร์ และฝันของผมก็คือการเป็นนักเตะเอกวาดอร์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ ผมรู้สึกภูมิใจมากที่มีโอกาสได้ช่วยไบรตันได้ค่าตัวระดับประวัติศาสตร์ ซึ่งจะช่วยให้ทีมได้ลงทุนเพิ่มและช่วยให้ทีมนั้นประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคต แฟนๆรักผมและพวกเขาอยู่ในใจผมไปเช่นกันผมหวังว่าพวกเขาจะเข้าใจว่าทำไมผมจึงคว้าโอกาสครั้งยิ่งใหญ่นี้ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับนี่คือปฏิบัติการที่จะแก้เผ็ดทางด้านสโมสรเชลซีกันหรือเปล่านะฮะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ